สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องแม่ปูเด้อจ้า คลิปนี้เด้อจ้า สิมาพาพี่น้องเก็บมะเขือเทศสดๆจากต้นกินเลยจ้า เขาสีสวยมากเลยพี่น้องจ้า มะเขือเทศสดๆ โอ้ยสีสวยมากเลย อันนี้พันธุ์เชอรี่เนาะ เดี๋ยวแม่ปูสิมากินพันธุ์นี้ก่อน อันนี้พันธุ์อะไรลูกใหญ่ๆเนี่ยพันธุ์เนื้อจากที่นี่เรียกว่าคือโทแมตสุกสองลูกแล้วแม่ปูสิเก็บสดๆเลยจ้ะจากสวนเราเอง อาจจะมีแค่ฝุ่นนิดหน่อยเนาะเราไม่ต้องล้างหรอกเรากินโลดพี่น้อง วิตามินหลายแท้ๆจ้ะนี่เก็บจากต้นแบบนี้นะ สีสวยมากเลย สิมากินโซ่เด้อพี่น้อง สิมากินโซ่ไม่รู้ว่าแม่ปูสิเฮ็ดคลิปหยังลง YouTube แม่ปูก็มาเก็บมะเขือเทศนี่แหละจ้ะ วิตามินหลายแล้วจ้ะมะเขือเทศนะ มีอนุมูล ต้านสารอนุมูลอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรเบต้าแคโรทีนเนี่ย แตงก็เริ่มงาม มะเขือเทศก็สุก มันฝรั่งก็เก็บไปกินเยอะแล้ว พริกก็เด็ดไปกินเหมือนกัน เด็ดไปตำแจ่ว เด็ดไปใส่ลูกโดดแกงใส่หน่อไม้พี่น้อง รสชาติเขาจะไม่เปรี้ยวนะอันนี้เนาะ นิดๆหน่อยๆ ให้มันกินพันเซอรี่ไปค่ะ สีสวยมากเลยนะคะ วิตามินจ้ะช่วงนี้แม่ปูก็ส่วนมากบ่ค่อยได้ซื้อผักเลย อันนี้อร่อยกว่า จะหวานอมเปรี้ยว อร่อยอร่อย เดี๋ยวลูกนี้เก็บไปให้น้องเบลล่า ไปให้น้องเบลล่า จ้ะ นี่ละจ้ะพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้กะ ยังบ่ทันได้เข้าป่าเฮ็ดเลยจ้ะเลิกงานมายังไดก็ฝนตกลมแรงอะไรเงี้ย แม่ปูก็ยังบ่ทันเข้าป่าเฮ็ดคลิปนี้ก็มาเก็บมะเขือเทศให้พี่น้องมาแล้วกันนะพี่น้องนะโอเคเด้อจ้ะเด้อ คลิปนี้ก็มาทักทายเนาะอยู่ดีไม่แห้งกันทุกคนเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีค่ะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ แตงเขียวเริ่มเขียวแล้ว เก็บไปกินหลายรอบแล้วจ้ะเนี่ยอันนี้ก็ รุ่นใหม่รุ่นใหม่เขาจะออกมาเป็นรุ่นๆเด้อพี่น้อง ไปแล้วบ๊ายบาย